คำเตือน คลิปนี้เป็นการเปิดการ์ดนักฟุตบอลของลุง โปรดรับชมเพื่อความบันเทิง หากพูดผิดพูดมั่ว ติดติดขัดขัดๆหรือให้ข้อมูลผิดพลาด หรือทำวิดีโอไม่จ้าบประการใด ลุงก็ขอสุมาอภัย มาณที่นี้ด้วย เด้อ
สวัสดีครับเพื่อนๆยินดีต้อนรับสู่ช่องลุงบรรจง Channel และอยู่กับผมลุงบรรจงคนเดิมเช่นเคยนะครับคลิปนี้ก็จะมาเปิดการ์ดเช่นเคยนะครับโดยการ์ดที่จะมาเปิดในวันนี้ก็จะเป็นแพ็ค Mega Tins นะครับนี่ หรือชื่อเล่นที่ลุงตั้งให้ก็คือกระแป๋ง color นะครับทำไมต้องเป็นกระแป๋ง color ก็เพราะว่ามันเป็นสีสีนะครับ อย่างเช่นสีนี้สีเหลือง yellow มีดอีโต้อะไรอ่ะ พอจบข่าว
งง งง งงเป็นไก่ตาแตกเลย
และเพื่อไม่ให้เป็นการเสียเวลาคลิปนะครับจะกินเนื้อหายาวเกินไปสัก3ชั่วโมง
ไอ้สองให้พี่เดินสะดวกเถอะ
ล้อเล่น ก็จะเปิดเลยนะครับโดยจะขอเริ่มเปิดจากแพ็ค Mega Tin 1นะครับนี่ Time to Shine สีฟ้า โดย1กล่องเขาก็จะมีการ์ด44ใบแล้วก็ Exclusive 4ใบไม่แน่ใจว่าการ์ด base 40แล้วก็ Exclusive เป็น4เป็น44หรือเปล่านะครับ ว่าแล้วก็เปิดเลย มา ใหญ่เหมือนกันกล่อง เดี๋ยวเปิดให้ครบก่อนเลยดีกว่ามันจะได้ไม่กินเนื้อที่ พูดพร่ำทำเพลง ขอการ์ดแจ่มๆหน่อยนะจ๊ะ กล่องสุดท้าย โอเค4กระแป๋ง เดี๋ยว เราจะเปิดสีฟ้าก่อนนะครับเรียงตามอย่างนี้เลย ปั๊บ3แพ็ค3แพ็คก็ อันนี้น่าจะเป็น limited เนาะอันนี้อาจจะเป็น20 20ก็ได้ โอ้ ซาก้า สวยครับ วิตินยา ออกการมาติดกัน เชสโก แล้วก็ซานติอาโก คิมิเนส นี่ 4 ใบ Time to Shine Mega Tin แพ็คแรก โอเค วางไว้ตรงนี้ ต่อไป อันนี้ก็น่าจะเป็น เบส รึบ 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 ดรากูชิน มัสซารุย ไคฮาเวต คลอสเตอร์มัน ดีอาส เคียซ่า เทโอ แอกนองเดส กราเวนแบ็ก ริช อ่านว่าอะไร ฮุยมันเหรอ ช่างมันเถอะ ทิว ลุกชอ รูดิเกอร์ แรชฟอร์ด โทฟรีไทอัม ชลอตเตเบก เวอร์แมน อู้ แพลตินัมพู ดาวิน นูนเยส แล้วก็ Heritage เป็น ลูเกบ้า แบชเป็น แอสตันวิลล่า คริสตันนะครับ ใบหลังเป็น มานูเอล นอยเออร์ ราฟาเอล ตัวลอย แล้วก็ แบช PSV เปิดเลย ต่อ ปึ๊บ ปึ๊บ คิงส์ลีย์ โกมอง ดาบิด รายา เอนโซ เฟอร์นันเดส ลามิน ยามาล ฟาโจลี่ ปาลาซิออส ลามอส โอ้นี่ซ้ำเยอะเหมือนกันนะเนี่ย สบิเซอร์ กริสมอง ชาฮานโนกรู โรมันโยลี่ ท็อตเคนเวล โรดิโก้ วินเทจไว้เป็น อาร์ไน แอชลีย์โค ชูอาเมนี่ เฮอริเทจเป็นเฟมินโลเปส อันนี้ไม่รู้จักนะครับ แล้วก็ฟอยเป็นเฟเยนอร์ด บรูโน่ เฟอร์นันเดส แล้วก็ เจมส์ทาวาเนีย กล่องแรกผ่านไป แป๊บนะครับ กล่องที่ 2 สีม่วง ปึ๊บ 3 ซองเช่นเดิม น่าจะ ไม่มีดวง <laughs> ไม่มีดวงกับการ์ดพิเศษอะไรอย่างนี้ โอ้ เดมาโก้ แล้วก็จูดเบลลิงแฮม กรีมาโด แล้วก็โคพาเมอร์ โอ้ สวย การ์ด limited สวยมาก วางตรงนี้ก่อน ดานี่กาบาคาว กาก้า โทฟี่ไทอัม เดจอง คริสเตียโน โรนัลโด วินเทจไวท์ คิมมินแจ มาติเนลลี่ เอ็นคุนคู แบรดลีย์ บาโคล่า ยูซุฟ พอลเซน ฮาแลนด์ โลคาเตลลี่ คาเนนซักชิ สบู่ซันไล เมนเดส แม็กครอสแลนด์ มาคุสตูราม ทิวแมน เฮอริเทจเป็น ฟาเบียนเหรอ ฟาเบียน โคอาเตส โบโลญญา เลาตาโร่ แล้วก็สตุตการ์ด อู้ แบล็กเอฟ จูด เบลลิงแฮม กาเลโน แมนออฟเดอะแมช โทนี่ อดัม กูแล ซานติอาโก คิมิเนส ยอเย่ เปรโตวิช เปดรี ริชาริสัน กวาดิโอน ดิเกกอริโอ ฮอฟแมน โมราตา ไรชเดอร์ อลิซงเบเกอร์ เกียวเคเรส เฮงชโก กาเลโน เบส อูโดกี้ เตล เทล แล้วก็ดานิโล อิมโมบิเล่ แล้วก็แบชลิเวอร์พูล โอ้ ได้จูด 100 คลับ มานะครับ วางไว้กล่องที่ 3 สีเขียว ชึบ 3 ซอง เช่นเคย ไม่มีดวง <laughs> ปึ๊บ อู้ กูแล ฮาแลนด์ แล้วก็อเดเยมี่ มาติสเตล สวย ไปเลย ยาวๆ หมุนยังไงเนี่ย อ่ะ อย่างนี้แล้วกัน อึ๊บ วิคาริโอ Man of the Match โซล่า วินเทจไวท์ วินิซิอุส โรดรี กุสโต โรเมโร อุปาเมกาโน โกดิโอนซ้ำ โกเกริโอซ้ำ ฮอฟแมนซ้ำ โอ้โห นี่ก็ซ้ำ ซ้ำ หนักแน่นและแกนใน โปรวิเดล มาริโอ รีส เฮอริเทจ เป็น มิลลอต ริโก้ ลูอิส แล้วก็แบชเป็น โบรุเซีย ดอร์ทมุนด์ โอเดกาด คริสตันฟอย เซอร์จี โรเบโต แล้วก็ แบชเป็น FC ปอโต อ้าว ลืม ยังเหลืออีกซอง อุ้ย เดี๋ยว โอ้ ขอโทษครับ เสียเวลานิดนึง อ่ะ ไปเร็วมากอะ <laughs> รอบนี้เปิดอย่างเร็วอะ พึบ ซานเตียโก คิมิเนส มาเตราซี่ อาลาบา บุฟฟอน พาฟโลวิช ซาก้า โรเก้ กริมันโด แซมารีเบส ไฮดาร่า ซูบิเมนดี้ แม็กอลิสเตอร์ ดีอาบี้ อันนี้ไม่รู้จัก ดิโอมองเด เกรตริดา มาริโอ อตาลันตา คริสตันฟอย ลูกเดจอง อเล็กซานโด ชาเกอร์ แล้วก็ไอทรัคแฟรงก์เฟิร์ต โอ้ ไม่มีแบล็กเอด ไม่มีโกเอด อะไรให้เลยเหรอ ผมละท้อ กระแป๋งสุดท้าย <laughs> ไม่มี ปึ๊บ นี่ อู้ยามาสวย เทรนต์อาโน เตโอแองนองเดส แล้วก็วิกเตอร์โยเกเรส โอ้ limited สวยอะ สวยมาก คลิปเราก็ไปไวมาก ชุบ คริสเตียโน โรนัลโด ลูก้าโมดริช อุปเมกาโน เดโก เดเคนไรส์ เปโตวิช ซัมเปดี้ ซ้ำ โอ้โห ซ้ำ แพ็คนี้แพ็คซ้ำหรือเปล่าเนี่ย โอ้โห โอ้โห คอนเนอร์ แบรดลีย์ เดเยมี่ จอห์นสัน ตูราม ทิวแมน โอนาน่า โอนานา <laughs> เตล เอซีมิลาน ฟานไดค์ แล้วก็ สปอตติ้ง แบช อึ๊บ สุดท้าย ปึ๊บ ชึบ เป็นแฟกรองเมนดี้ คันโตนา อุ๊ย ขอโทษ ไม่ทันได้ดูเลย ฟริมปง ซาเน่ เอ็นเคเทีย มาดูเอเค อุสมันเดมเบเล่ สเกอร์ซิวา เวอา โมราตา ไรชเดอร์ เบเกอร์ เอกิติเก เออร์บาน อูโดกี้ มีเลว บาเยิร์น ทรูเนอร์ คริสตันฟอย เควินแทรป แล้วก็ลาซิโอ ว้า ไม่ได้แบล็กเอทไม่ได้อะไรเลย <laughs> โซแซด รู้สึกว่าจะเกลือนะครับ โซแซดมาก อ่ะไหลปึ้ง เดี๋ยวก่อน อ่ะ ก็คลิปนี้อาจจะไม่ได้ recap นะครับ เพราะว่าการ์ดเยอะมากเลยนะครับ ก็เอาเป็นว่า เกลือไม่เกลือเพื่อนๆลองให้คะแนนแล้วก็คอมเมนต์ใต้คลิปลุงหน่อยนะครับ <laughs> สงสัยจะนอนไม่หลับแล้วแหละคืนนี้ หยอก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  ถ้าหากเพื่อนๆชอบคลิปที่ลุงมาเปิดการ์ดแบบนี้ก็ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้ลุงหน่อยนะครับ ไว้มีโอกาสลุงจะมาเปิดการ์ดอีกแน่นอนนะครับสำหรับวันนี้ลุงบรรจงต้องลาไปก่อนไว้พบกันใหม่คลิปหน้าสำหรับวันนี้สวัสดีครับ เดี๋ยวพิกัดอยู่ตรงนี้นะ